มีครอบครัวแล้ว
ก็รู้สึกว่าครอบครัวเราจะมีความสุขมาก มีสมาชิกเพิ่มลงมาอีกหนึ่งคน
เขายังไม่ได้ย้ายออกไปอยู่บ้านของเขาใช่ไหมแม่
ยังเพราะว่าเลิกเลิกสามสิบเอ็ดเป็นเลิกที่แบบยังขัดกัน ก็รอเลิกที่ว่าทั้งสองฝ่ายนะคะ
อืม
รอเลิกทั้งสองฝ่ายว่าฝ่ายลืมไปหมดแล้วไม่ได้สัมภาษณ์นานนะหันกล้องไม่ถูกเลยเอาเสียงหาอุ้ยตื่นหมดเลยอ่ะสั่นหมดเลยสั่น
แม่อย่าตื่น อย่าตื่น เป็นตัวเป็นตัวเองหน่อยเป็นตัวเองหน่อยอย่าเกรง
หนึ่งสองสาม action อ่ะเริ่มอ่ะอ่ะเป็นยังไงบ้างคือเรื่องมันไม่ตรงกันยังไงอะไรยังไง
อ่ะ ก็เอ่อทางจีนกับทางไทยเนี่ยก็จะขัดกันนิดนึงแต่ทีนี้เนี่ยเรามาอยู่ตรงกลาง
เออ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นคนไทย อีกฝ่ายหนึ่งก็เอ่อเป็นเชื้อสายซื้อเชื้อสายจีนอย่างเงี้ยเราก็ผสมกัน
เชื้อสาย
แต่ความรักเราก็ยิ่งแน่นกว่า
แต่จริงๆต้องเป็นเลิกวันไหนอะไรยังไงอะ
เออ
เอ่อที่จริงอ่ะเขาเอาเลิกสามสิบเอ็ดใช่ไหมคะ
อ่า
แต่วันนี้เอ่อพระท่านบอกว่าหยุดไว้ก่อน ก็เลยก็เลยเหมือนกับว่าก็หยุดไว้
ต้องหาเลิกใหม่ไหมแม่
ค่ะเอ่อก็เร็วๆนี้ค่ะ
แต่ยังไม่ได้ใช่ไหมคะ
แต่อยู่ที่เขาสองคนยังไม่ได้ถามเลยเพราะเขาไปฮ่องกง
อ๋อไปฮันนีมูน
แล้วจริงๆถ้าเขาต้องย้ายออกไปเราจะเหงา
ก็เหงานะ ก็บอกทุกคนว่าจริงๆแล้วเหงาอ่ะก็มีอยู่วันหนึ่งก็ กลับมาตอนดึกแล้วก็ วันที่เขาแต่งงานเสร็จแล้วอีกวันหนึ่งก็เปิดประตู คือลูกบิดไม่ได้ล็อกอ่ะ มีความรู้สึกเขาไปแล้วเหรอ แต่เปิดเข้าไปอ้าวยังอยู่หมายังอยู่เต็มเลย แล้วเขาก็ฟังเหมือนฟังเทปอะไรอยู่
อืม
อุ้ยยังไม่ไปเลยอ่ะ คือจริงๆแล้วอ่ะ คือเลี้ยงลูกแบบแบบเกาะเหมือนลิงอ่ะ คือคือเหมือนกับว่าเรามีลูกตอนเด็กใช่ไหมคะ มีลูกตอนเล็กๆ แล้วก็เราอายุแค่ยี่สิบต้นๆ ลูกคือตุ๊กตา ลูกคืออะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องปลุกลูกสามเวลาเพื่อมาแต่งตัว
อืม
แล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยู่ เขาก็เขาไม่ได้ไปไหน แต่ว่ามีความรู้สึกว่า ห้องที่เราเคยทำให้อ่ะ
อืม
มัน เนาะ
มันมันมันนึกมันนึกภาพอย่างอยู่ตอนนี้แบบเตรียมทำใจเออที่เขาจะต้องย้ายไปอยู่
ถ้าในวันที่เขาจะต้องย้ายไปอยู่ ไปสร้างครอบครัวบ้านอีกหลังหนึ่ง
จริง
ก็จะตามไป
ตามไปไหม
ถามแม่ลีค่ะ
ๆคิดคิดว่าเราจะรอ
แต่ไม่แต่ว่า เหมือนไม่ไม่ไม่ตาม
เออเออ
ก็ต้องปล่อย
เออ
เพราะจริงๆแล้วแม่ก็รักเราใช่ไหมแม่เราอ่ะ
อืมอืม
ก็รักเราแม่ก็อยากให้เราอยู่กับเขาแต่เราบอกว่าแม่ถ้าอยู่กันเนี่ยแม่จะไม่มีอะไรกินเลยเพราะเราเป็นคนต่างจังหวัดแต่แก้มบุ๋มอ่ะเขาอ่ะคือเขาสามารถทำงานได้แต่แม่เราอ่ะก็คือแบบเขาเรียกอะไรล่ะชาวบ้านกับกับเราอย่างเงี้ยเราต้องหาเงินเลี้ยงแม่เราแต่สำหรับแก้มบุ๋มอ่ะไม่ต้องเลี้ยงแม่หนูเอาดูแลตัวเองหนูชอบอะไรหนูทำไปเลยเดี๋ยวแม่หาเงินเอง
อืม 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 อืม
มันก็เลยเป็นการที่เราจะต้องตัดใจว่าเขาไปมีครอบครัวแล้วนะแล้วครอบครัวเขาก็ดีมากแล้วทางคุณแม่คุณพ่อของพีทอะ
อืม อืม อืม
รักแล้วก็เคยพูดกับเราว่าไม่ต้องห่วงนะขอลูกสาว
อืม
เราก็ดีใจนะแต่ลึกๆก็ก็อิจฉาเนาะ
เอ้า
<laughs>
ทำไมอ่ะ
แม่แล้วทีนี้ได้คุย
ทำไมทำไมอิจฉาทำไมอิจฉาลูกอ่ะ ทำไมอิจฉา
ไม่อิจฉาบ้านโน้นไงที่
อ๋อ
ที่ลูกเราไปอยู่บ้านเขาไง
อ๋อ แม่แม่กลัวไหมว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์จริงๆแล้วแม่จะเป็นซึมเศร้าเพราะว่าแค่นี้แม่ก็ดูแบบว่า
จะร้องไห้ไหม เออดูเศร้า
ซึมแล้วอ่ะ
ดูซึมแล้วอะ
ไม่ก็ หาหนทางดูแลตัวเองอย่างเราเกิดมรสุมชีวิตฉีดสเต็มเซลล์ฉีดแนท
เออเออ เออเออ
แล้วก็ทำผมสวยๆอะไรที่บกพร่องเราก็เก็บให้เกลี้ยงเพราะร่างกายเรามีร่างเดียว
เออเออ เออ เออ
แล้วเราทำร่างกายเราให้แข็งแรงลูกจะมองเราคนรอบข้างจะมองเราเอาเวลาไปทำเกี่ยวกับร่างกายเราเพราะเราอ่ะมันห้าสิบอัพเนี่ยคือมันไม้ใกล้ฝั่งเราก็เป็นตัวอย่างของคนอย่างยกตัวอย่างเร็วๆนี้เราไปประเทศเกาหลีโดยที่เกาหลีเชิญเราไปเราก็มีความสุขแล้วจะเอาอะไรเรามนุษย์เราต้องรักของเราเนาะ
เออ เออ เออ
ก็คือหันหน้าหาหมอ
อะไรนะ
ก็เมื่อกี้แม่บอกว่าแม่จะ
เออ
หาหมอทำทุกอย่างให้ร่างกายเรา
ทำหมอสันเออ
อ่า
คงกระพันเพื่อไว้ต้อนรับหลานยายที่น่ารักและเป็นคุณยายที่หลานๆเห็นแล้วยายยังตาแบ๊ว
เออเออ เออ
อ่
ยายยังผม
เออ
า
ดำ
อ่า
เออ
ยายยังสามารถอุ้มเขาแล้วก็โดดได้กระโดด
เออ
อ๋อ
ได้เพราะมีหลานย่าแล้วใช่ไหมคะก็บอกทุกคนว่าชีวิตคนเรามีแค่สองวันเมื่อวานกับวันนี้พรุ่งนี้เรายังไม่รู้เลยวันนี้เราหากันแล้วพรุ่งนี้เรายังไม่รู้ทำร่างกายให้แข็งแรงและไม่เป็นภาระใครกับอายุที่อีกปีกว่าๆคือหกสิบ
อืมเขาต้องทำให้แข็งแรงหรอกคุณแม่เพราะว่าเขาตั้งใจไว้มีตั้งแปดคน
แม่
สี่มั้งคะเรา
<laughs> แล้วเขาเก็บไข่ไว้แปด
จริงเหรอ
แปดเลยคุณแม่ไหว
เออ
แล้วเขาเป็นหมูเหรอ
ไหมคะ
เขาทยอยมา
นี่เห็นไหมเห็นไหมเราจะมีความสุขของเราเนาะที่ฮาใช่ไหมฮาหัวเราะเห็นไหมแม่ลี
เออ เออ
เก๊กได้ไม่นานเลยรอเรืออัคระชัดทำแบบเดียวคือมันเป็นสายเรา
คุณแม่พร้อมรับมือไหมคะพร้อมรับมือเลี้ยงหลานๆที่แบบจะเดินทางมาพร้อมๆกันอย่างนี้ไหม
เออ
สี่คน
สี่คนน่าจะน่ารักอ่ะเพราะเราอ่ะถึงเวลานั้น แม่ก็เก็บเงินไว้ ด้วยด้วยเราทำงานเองแล้วเราก็สามารถเนี่ยหลานคนนี้หลานคนนี้หลานคนนี้มันมีความสุขในโลกที่แบบตอนนี้ ย่ากับยายขอทำงานก่อนในตัวเราใช่ไหมคะแล้วหลังจากนั้นเรามีเงินก้อนใหญ่ของเราที่เราทำมาหากินทุกวันนี้
อืม
แล้วเอาไว้ให้หลานคนโน้นหลานคนนี้มันจะมีความสุขในการที่จะเห็นหลานมาเดินต่อหน้าอยากได้อะไรบอกยายนะอยากได้อะไรบอกย่านะมันจะน่ารักนะเดาเหตุการณ์เอา
เออ อืม
<laughs>
เป็นคุณย่าใส่ spoil เป็นคุณยายใส่ spoil
นี่คือเหตุการณ์เหตุการณ์ที่เราคิดไว้
สาย
ด้วย
ใส่ spoil เราต้องใช้เงิน
เปย์สายเปย์ เออ
เพราะทุกวันนี้เขาล่อหลานออกไปหลานก็ฉลาดมากเลย
เออ เออ
เออ
เขาก็ ในการรีดเงินเราแบบเยอะมาก
แม่ในความที่เราติดพี่บุ๋มมากมีการพูดคุยกันไหมว่าแบบอาจจะกลับมานอนที่บ้านสักสามวันอยู่ทางนู้นสี่วันอะไรอย่างเงี้ย
แก้มบุ๋มบอกว่าแม่ไม่เป็นไรแบบหนูไม่ได้ไปไหนหรอกหนูก็วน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 เพราะเขามีโกดังแล้วก็เขาซื้อบ้านในหมู่บ้านอีกหลัง แล้วจะเอาคุณยายของเราอะมาอยู่บ้านหลังใหม่ เอาคุณยายคุณยายที่ราชบุรีเอามาอยู่มาอยู่มาอยู่บ้านที่เขากำลังกำลังจะเสร็จอยู่ตอนนี้
อืม
เพราะแก้มบุ๋มก็ซื้อบ้านใหม่อีกหลัง ไว้ให้พวกหมาที่เขารัก
เราก็มั่นใจว่าวันที่เขาไปเราไม่ร้องไห้แน่นอน
ก็ไม่ร้องเพราะว่าก็เดี๋ยวมันก็จะชินนะ
เออ
อีกไม่นานก็จะชินเกี่ยวกับเรื่องที่แบบ ความรักแล้วก็การเป็นครอบครัว เพราะตัวเราก็แยกออกมาเหมือนกัน
อืม
แม่ลีทำทำใจได้ไหมคะแบบถ้าเกิดเขาต้องไป
ตอนนี้ยัง
ตอนนี้ยังเลยเพราะว่าตอนนี้ก็วิ่งวิ่งแค่แค่เขาหายไปฮ่องกง เราก็มีความรู้สึกว่าเขาหายไปไหนแล้วแล้วมันเหมือนกับว่าคือเราไม่ได้แสดงอะไรออกเพราะลูกเพราะตอนเด็กอะเราเลี้ยงเขาจนที่เขียนว่าเหมือนเป็นตัวเราอะเวลาที่เราพูดกับเขาแล้วตอนที่เขาโตอะ เขาเหมือนว่าแม่ไม่ได้ห่วงเขาแต่ที่จริงอะลึกๆกับแบบสุด เพราะเราคือคนที่ให้นมลูกสามเดือนลูกสองคนจะต้องได้รับนมจากเราพอแม่ขาดตอนโตใช่ไหมไอ้ความผูกพันมันสุดอะ มันสุดมันสุดจนจนที่แบบบอกใครไม่ได้ว่า ว่าเราผูกพันขนาดไหนความผูกพันอันนั้นเนี่ยมันไม่ต้องบอก เป็นแม่ที่ไม่ต้องบอกเป็นแม่ที่ไม่หวานแต่เป็นแม่ที่ คุณมีอนาคตคุณแข็งแรง คุณออกงานคุณสวยตั้งแต่คุณตัวไม่พ้น
อย่างร่างกายเราพร้อมแต่จิตใจเราอะเราได้เตรียมใจไว้แค่ไหนกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ก็แค่คิดถึงเนาะแล้วก็แบบเฮ้ยทำไมมันต้องเกิดการแบบ
แยกแยกกัน
แต่ว่าก็มีความสุขเพราะว่าลูกเป็นตัวอย่างแห่งเรื่องลูกเป็นตัวอย่างเรื่องความรักแล้วก็ลูกเป็นตัวอย่างเรื่องการมีมีคู่ครองที่น่ารักแล้วลูกลูกก็ได้ได้ครอบครัวของของอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งเป็นแฟนน่ะรักเขา มันทำให้เราเนี่ยมีความสุขจุดนี้เราต้องเอามามาคู่กัน หมายถึงว่าเอาเอามาใส่ว่า ไม่วันหนึ่งก็วันวันใด เพราะทุกคน ต้องแยกแน่
อันนี้คือบินไปฮ่องกงคือบินไปขอลูกหรือว่า
ไปเที่ยว
อ๋อ
เขาน่าจะไปเที่ยว
เราไม่อยากไปกับเขามั้งเหรอแม่
ก็รับงาน เอ็ม ยู ที ไง
อ๋อ
ยอไงหาเงินไง
อ๋อ อ๋อ
อ๋อหาเงินหาเงินรับขวัญหลาน
หาเงิน
เอ็ม ยู ที เอ็ม อี ที ด้วย
เอ็ม ยู ที ก็เอารอบไปหมดแล้วช่วง
เออ
ช่วงนี้ก็มีงานอีกเอาไงล่ะใช่ไหมไม่มีงานก็บอกทุกคนนะคะไม่มีงานก็นั่งไลฟ์สด
<laughs> อ่า อ่า
ขายของที่ตัวเองผลิตมาทั้งหมดแค่นั้นเอง
อ้าวแม่แต่แต่หลายคนก็แซวแบบว่าไม่ได้ว่าแม่ได้สินสอดขนาดแม่ไม่ต้องทำงานนะอยู่รอเลี้ยงหลานสวยๆไม่ดีกว่าอีกเหรอ
จริงๆนั่นคือการที่มีเงินแล้วอยู่กับบ้านเนี่ยคิดผิดมากเลยนะมีเงินแล้วไม่ไม่ออกมาเดินอย่างเงี้ยคิดผิดมากนี่แม่ขับรถมาเองนะ
อ่ะ
เออ
มันเท่มากนะ
ใส่ชุดนี้เหรอแม่
ชุดนี้ขับรถมาเอง
แม่ถูก
แม่ส้นสูงเหรอ
แม่ขับ ไม่ค่ะขับ
เปิดจี พี เอส ถูกเปล่า
อุ้ย
หยุดเดี๋ยวนี้นะไม่อย่างเด้อนะ คือตอนนี้ก็คือผู้จัดการก็มาต่างคนต่างมา ขับรถแล้วก็เปิดลงก็ไม่เป็นไรแต่มาตรงเวลา
เออ
เออ
คือขับรถเองมันเท่มากที่เรา เอาเพลงที่เราชอบแล้วก็นั่งในรถที่เป็นกลิ่นของเรา
เออ
รถมีสามสี่คันเราก็ใช้เขาเรียกอะไรนะใช้ใช้ใช้ขับของเราใช่
ดับกลิ่น เครื่องปรับอากาศ
มีความสุข
แม่ลีครับ
ก็คือก็คือวันนี้แม่ยังรับงานแบบว่า
เหมือน
ทุกอย่าง
เพราะหลายคนแซวว่ารับงานเหมือนร้อนเงิน
เดิม
เพราะแม่รับแบบรับเยอะมากเลยอ่ะ
เออแม่ออกงานรัวๆเลยอ่ะ
เออ
หนึ่งได้โชว์ตัวได้อวดเขา
อ่า
เออ
ว่าผิวสวยตัวสวยหุ่นสวยผม
เออ อ่าอ่า
เออ
แล้วก็ผู้จัดการจริงไหมมันไม่ได้แค่ประเทศเรานะผู้จัดการนะตอนนี้เกาหลีก็มาเอาเราไปก็มีความสุขว่าครั้งหนึ่งในชีวิตคำว่าแม่ลี
อ่า เออ อ่า อ่า
แม่ลีก็คือผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูแลสุขภาพ
อ่า
แล้วก็ รักสุขภาพ
อ่า
ก็ใช้สุขภาพในการหาเงินจริงๆอ่ะอย่าบอกว่า งกนะ นอนยังเสียเงินเลยเปิดแอร์
อ่า
ลุกขึ้นมาตอนดึกเข้าห้องน้ำก็เสียน้ำเวลาที่เราไปไปใช้ห้องน้ำเงินไม่มีพอสำหรับใครถ้าเรามีโอกาสหาได้หาไป
อ่า อ่า
แล้วไม่เอาเวลาที่ไหนใช้เงินอ่ะ
อุ้ยนี่ไง
เออ นี่ไง
ได้ทำบุญด้วย
เออ
เห็นไหมเห็นไหมคนแก่เห็นยัง
อ่
เอ
อ่ะคนแก่
า
อ
ที่เวลาถามอะไรแล้วเนี่ยเห็นไหมตอบกรุบกรุบนี่ก็ใช้เงินเขาไม่
อ่า
เออ
เออ
ได้ให้เราฟรีถูกไหม
อ่า
แล้วก็ทุกอย่างใช้เงินหมดขับรถมาก็ต้องใช้เงินน้ำมันถูกไหมคะ
อ่า อ่า
แล้วเวลาถูกใจคนรถก็โบกดีก็ต้องเสียตังค์อีก
เออ
อ่า
แล้วเดี๋ยวกลับไปก็หารถไม่เจอ
อ่า
คนตรงนี้รปภเขาจะรู้เลยว่ารถเราอยู่ไหน
อ๋อแต่เราทำงานเราเหมือนร้อนเงินจริงไหมหรือว่าทำงานเพื่อเอาสังคม
ทำงานเพื่อเอาสังคมอวดคนแล้วก็ได้เงินด้วย
เออ
ทุกอย่างอะได้ได้โชว์นะว่า
ได้หลายอย่าง
เออ
เราอ่ะ เออยังยังยังแข็งแรงอยู่สองได้เงินสามไม่เหงาไม่ต้องกินยาแบบ ทำให้เราเนาะอายุก็ต้องขนาดนี้จะเอาอะไรนักหนาล่ะใส่ชุดอย่างนี้ยังใส่ได้เลย
เออ
สวยสุดแม่
แม่ลีขออนุญาตถาม
นะคนนี้คนนะคนคนนะ
แม่ขออนุญาตถามอีกหนึ่งเรื่องที่เจอกับแม่ลีน่าวันนั้นที่เขาได้เข้าไปขอโทษแม่
ใคร
หลายคนก็ชื่นชม
แม่
ลีน่าจัง
แม่ลีน่าจัง
แม่ลีน่าจัง
ที่จริงเขาเป็นคนน่ารักนะเคยเจอก่อนที่ไปเดินแหวนเพชรให้คุณชูชัยก่อนหน้านี้
อ่า
เขามาถึงเขาก็แย่เล่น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  แต่ชอบเขาตรงที่เขาเล่นเสร็จแล้วเขามาไหว้เรา
อ๋อ
แม่ลีขอโทษนะเมื่อกี้นี้ตั้งแต่นั้นมาก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ ที่ไม่น่าโกรธ
อืม
แล้วเราก็คิดในใจว่าจริงๆแล้วอ่ะทุกคนอ่ะ มันเป็นแบบเราไม่ได้ ทุกวันนี้ก็คือผิดขอโทษไม่ผิดก็ขอโทษแล้วใครทำอะไรเราเราได้เปรียบเขาเราจะไม่เอา แล้วมันทำให้เราเนี่ย เป็นอีกอย่างหนึ่งเป็นอีกอย่างหนึ่งแล้วเรามีความสุขไม่มีไม่มีการทะเลาะกับใครไม่มีการโกรธกับใครมันเป็นความสุขมากนะ แล้วไม่ได้เสแสร้งเพราะอะไรรู้ไหม จริงๆแล้วบทเรียนที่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 ทำให้เราเนี่ยรู้สึกคือต้องมีคนว่าเราต้องมีคนชมเรา แล้วเราเอามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข แล้วก็ทำให้มันดีขึ้น เพราะบ้านเราไม่ใช่มีสิทธาชัยบ้านเดียว เรามีบ้านลูกเขย เรามีบ้านลูกสะใภ้แล้วเราก็เป็นทั้งคุณย่าคุณยาย เราจะต้องแบบทำตัวเองใหม่ จริงๆแล้วว่าที่ทำไปสมัยก่อนคือต้องการเป็นตัวอย่างของของคนแก่ที่วัยรุ่น เรามีเพื่อนอายุสิบเก้าเที่ยวทองหล่อสุขุมวิทอยากให้ทุกคนรู้ว่าแม่ลีเที่ยวแม่ลีไม่ได้ดิ้งไม่ได้ดื่มแต่แม่ลีไปแล้วได้งาน แม่ลีไปแล้วได้เงิน เพราะแม่ลีไม่ดื่มแล้วก็ได้รู้จักคน ทุกวันนี้ก็ยังมีผับร้านอาหาร จ้างแม่ลีไปไลฟ์
อ่า
ไปไลฟ์ก็คือ อยู่ดีๆทำไมเขาไม่จ้างวัยรุ่นนะแต่มาจ้างคนแก่ไปไลฟ์แต่เราเนี่ยคือตอนนี้ก็คือพักอันนี้นิดนึงตอนกลางคืน เพราะว่าเราต้อง drip วิตามิน ไม่ว่าจะเป็นสเต็มเซลล์ ไม่ว่าจะเป็นแน็กไม่ว่าจะเป็นสกาวต้า
เออ
เติมความสดใส
เออ
เติมความแข็งแรงเพื่อจะไปลุยตัวเก่า
อ๋อ
เออ
แล้วก็เป็นทั้งเพื่อนที่อยู่ในสุขุมวิทแล้วก็เป็นทั้งที่มาอยู่กับเพื่อนนั่นไงแม่หนิง
เออ
คือเราเอาหลายอย่างเลย เป็นทั้งเพื่อนคนแก่และเป็นทั้งเพื่อนวัยรุ่น
อ่าจริงๆแวบแรกที่แม่เห็นคลิปแม่รู้สึกโกรธบ้างไหมคะ
หรือว่าเข้าใจว่าเขาเขาเป็น
ที่เขาว่า
ขำ ขำเพราะอะไรรู้ไหม ตอนที่เขาเข้ามาเนี่ย เราก็ขำแล้วบอกเธอนั่งสิ
อ่า
นั่งเลยนะคะ
อ่า
เราพูดดีมากแล้วเราก็ไม่โกรธ
เออ
จากหัวใจ แล้วก็ไม่คิดว่าแก้มบุ๋มจะสัมภาษณ์เสียงเหมือนเราอีก คือเขาน่ารักอ่ะ เขาน่ารักมาก
เพราะพี่บุ๋มก็บอกพี่บุ๋มเป็น เอฟ ซี เขาด้วย
ใช่
เออชอบดูคลิปเขา
ใช่ อันนี้ก็เคยดูเขาแล้วก็มีความรู้สึกว่า เออ เขาพูดแล้วมันตลกดีอ่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ มันเป็นเรื่องตลก มันไม่ใช่เรื่องที่น่าโกรธ
แต่ไม่เข้าใจว่ามันเป็นการแค่ทำคอนเทนต์
ใช่ แต่ถ้าถ้าสมมติอย่างเงี้ย คือเราอะถ้ารู้ว่าเราได้เปรียบ รู้ว่าอะไรเราได้อะไรแล้วเนี่ย แล้วก็เข้าไปใส่คนไม่ใช่ อันนี้เนี่ย ขอบคุณบุ๋มเห็นไหมปาริจังเขาเนี่ยเขาเขาปาริจังเขา
มาดีนะ
เขาเขาปารีนาจังเนี่ยเขาเนี่ยตั้งอันนี้ไว้นะหนูอย่าอ้วนนะ
เออเออเออ
อย่างนี้ happy แล้วใช่ไหมหนูจะต้องอย่างนี้อย่างนี้นะมันเป็นเกาะอย่างแม่เนี่ยบุ๋มผอมสิหุ่นดีสิเพราะเราเราจะได้ทำงานใหม่ เราทำหุ่นเราให้เป๊ะเลยให้บุ๋มดู เราก็เป็นตัวอย่าง เราจะไม่ใช้ในการเขาเรียกอะไรนะทฤษฎี แต่เราจะใช้ปฏิบัติปฏิบัติว่าแม่ไง
ปฏิบัติให้เห็น
แม่มีหนูมาสองคนหนูอายุสามสิบสามสิบหกน้องชายอายุสามสิบแต่แม่ยังครองรูปร่างไว้ได้แม่ยังครองทุกอย่างไว้ได้หมดให้นมลูกสามเดือนหลังจากสามเดือนคือเราเป็นสาวแล้ว
แสดงว่าให้ให้แก้มบุ๋มมองว่าเป็นผู้ใหญ่เอ็นดูเด็กเป็นห่วงเด็ก
น่ารักเลยให้ให้มองไปอย่างนั้นแล้วแก้มบุ๋มก็ไม่ก้าวร้าวเพราะแต่ก่อนนี้ก็คือใครว่าอะไรเราเราเราจะใส่ไปแต่ที่จริงอ่ะเราอ่านปุ๊บแล้วเราผ่านเราอ่านปุ๊บแล้วเราผ่านเวลาเราผ่านปุ๊บเนี่ยทุกอย่างคือมันจบแต่ถ้าเราเข้าไปจิ๊กจิ๊กอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้แล้วจริงๆนะขอบคุณสื่อมากเลยที่แบบทำให้แม่ลีอ่ะเป็นอะไรที่
ไม่โกรธ
คิดขึ้นอีกเยอะเลยแล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบ เปลี่ยนชีวิตเนาะทำให้เราเนี่ย ทำให้เราเนี่ยเวลาที่เราพูดหรือเราอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันจะต้องมันจะต้องคิด
เอ่อสุดท้ายแล้วแม่ลีหลายคนอยากเกิดเป็นแม่ลีเรารู้สึกไงเพราะว่าณวันนี้ทุกอย่างมันพร้อมไปหมดลูกสาวก็
Perfect
เออแล้วชีวิตเราก็ดูสวย โกงอายุขนาดเนี้ยเราอยากจะฝากถึงคนที่พูดจะพูดแบบชาวบ้านอิจฉาเรา
เออ
อืมยังไงบ้าง
บอกทุกคนเลยว่าซ้ำร่างกายเรามีร่างเดียวเราไม่รักร่างกายแล้วเราจะรักอะไร หน้าตารูปร่างเราก็เหมือนบ้านอะไรที่เสื่อมโทรมคิ้วแม่แม่ลีคิดว่าคิ้วคือผ้าม่าน
อ่า
ผ้าม่านขาดเราก็ต้องเปลี่ยนแต่ผ้าม่านเนี่ยก็คือเหมือนกับเราต้องทำคิ้วให้สวยๆทุกอย่างในหน้าเราเนี่ยก็เหมือนเฟอร์นิเจอร์ในบ้านถ้าเรามีโอกาสในการที่เราจะทำหน้าเราให้สวย ก็เปรียบเสมือนว่าเราทำบ้านให้สวยแล้วแม่ลีก็คือ รักชีวิตมากแล้วก็คิดยังไงว่าตอนนี้ไม่คิดอะไรไม่ไม่อยากมีความทุกข์ทำอย่างไรให้เราอยู่นานและตายช้าที่สุดและแข็งแรง
เออ
สาวสองพันปีโอเคจบ
โอเค
เออ
โอเค
ผู้จัดการสั่ง